สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการต้มโจ๊กไทเฮาง่ายๆด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้นะคะคือถ้วยตวงข้าวสารที่แถมมากับหม้อหุงข้าวค่ะ ไซส์ขนาดไหนเราก็ใช้ได้นะคะ หม้อหุงข้าวขนาด 1.8 ลิตรค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ปริมาณโจ๊กไทเฮาที่เราจะใช้วันนี้เท่ากับ 1 ถ้วยตวงข้าวสารค่ะ
So many people telling me one way, so many people
ตวงเสร็จแล้วเทลงไปในหม้อได้เลยค่ะ
never time to have my mind
ปริมาณน้ำที่เราจะใช้เท่ากับ 10 เท่าของปริมาณข้าวค่ะ
So many people
แปลว่าเราจะใช้ปริมาณน้ำทั้งหมดเท่ากับ 10 ถ้วยตวงข้าวสารค่ะ
never time to have my
เราจะใช้โปรแกรมหุงข้าวธรรมดานะคะ กดเริ่มทำงานได้เลยค่ะ การต้มโจ๊กในหม้อหุงข้าวนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ มาดูโจ๊กของเราเลยค่ะ ตอนนี้โจ๊กของเราเนื้อเนียนสวยเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบโจ๊กข้นนะคะ ก็ต้มต่อค่ะ ถ้าเกิดใครชอบโจ๊กใสก็สามารถเพิ่มน้ำได้ค่ะ ข้าวโจ๊กไทเฮาปริมาณ 1 ถ้วยตวงข้าวสาร จะได้โจ๊กชามใหญ่ๆทั้งหมด 4 ชามค่ะ
Telling me to stay, never time to have my mind made up. Caught in emotion and I don't
โจ๊กง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถปรุงได้หลังจากข้าวสุกแล้วนะคะ คือโจ๊กไก่ฉีกค่ะ
Telling me to stay, never
เพียงแค่เพิ่มไข่ลวก
caught in emotion and I don't
โรยขิงซอยและหอมซอย เท่านี้ก็ได้โจ๊กไก่ฉีกง่ายๆแล้วค่ะ
I don't
สำหรับคุณแม่บ้านท่านไหนนะคะ ที่มีคุณหนูๆอยู่ที่บ้านแล้วอยากทำเมนูโจ๊กเด็กนะคะ สามารถนำไก่บดมาละลายน้ำเตรียมไว้ได้ค่ะ พอโจ๊กของเราเดือด เทไก่บดลงไปค่ะ เพิ่มสารอาหารโดยการตอกไข่ค่ะ ตัวโจ๊กไทเฮาเองไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งรสนะคะ ทำให้มีรสธรรมชาติ เหมาะสำหรับคุณหนูๆค่ะ เพราะจะได้ไม่ติดรสเค็ม เสร็จแล้วใช้ทัพพีคนนะคะ ให้เนื้อไข่กระจายไปทั่วเนื้อข้าวค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาหม้อหุงข้าวแล้วรอประมาณ 3 นาทีค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้โจ๊กสำหรับคุณหนูๆที่ทั้งอร่อย มีประโยชน์ แล้วก็ง่ายสำหรับการเตรียมด้วยค่ะ